มาปลูกต้นบอนสีให้เป็นทรงพุ่มกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้คือต้นเทพสายรุ้งที่แผงเขียวนะครับ ตอนอยู่เป็นต้นเดี่ยวๆเนี่ยมันก็ดูสวยนะครับ แต่ว่าป๋าวีคิดว่ายังสวยไม่มากนะครับ เดี๋ยววันนี้ป๋าวีจะมาทำการรวมเจ้าต้นนี้เป็นสามต้นนะครับ แล้วไปใส่ในกระถางแปดนิ้ว เพื่อที่จะเลี้ยงต่อให้โตอีกนิด แล้วมันจะกลายเป็นทรงพุ่มสวยๆนะครับ ขั้นแรกเราก็มาถอดกระถางออก แล้วก็รื้อดินออกจากตุ้มนิดนึงครับ เพียงแค่แถบเดียวพอเพื่อที่ว่ามันจะได้เอาไปประกบกันสามต้นแล้วเป็นทรงกลมนะครับ ตัวนี้เราก็ค่อยๆรื้อนะครับ ระวังอย่าให้ดินหลุดไปทั้งหมด เมื่อทำเสร็จทั้งสามต้นแล้ว เราก็เอามาประกบกันอย่างในภาพเลยนะครับ ก็ประกบไปทีละด้าน จากนั้นเราก็เอาไปใส่ในกระถางแปดนิ้ว แล้วเอาดินใบก้ามปูใส่ไปให้เต็มกระถางเลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ต้นบอนสีที่เป็นทรงพุ่มแล้วครับ เดี๋ยวเราเลี้ยงต่ออีกสักเดือนหนึ่งมันก็จะสวยแล้วครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ